วัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน วันนี้ผมจะมาแนะนำโค้ช ที่มี ฉายาว่าคนบ้า ที่ เปป กวาร์ดิโอลานับถือนะครับ เขาคือ LAPORTA ชื่อในเกมครับ ชื่อจริงคือมาร์เซโล บิเอลซานะฮะ แผนของเขาคือ 3331 นะครับ ต่อมาเป็นแท็กติกของโค้ชคนนี้ครับผมจะอธิบายง่ายๆเลยคือการ เน้นการครองบอลจ่ายบอลสั้น แล้วก็การโจมตีจากแดนกลางเป็นส่วนมากครับ ตั้งรับก็จากแดนกลางเป็นส่วนมากนะครับ ตำแหน่งในการยืนของผู้เล่นจะมีอิสระในการยืนค่อนข้างสูงครับ แล้วก็เป็นกองหลังครับที่จะวิ่งขึ้นมาช่วยตัดเกมตัดบอลในจังหวะที่กองหน้าเขาได้บอลนะครับ และ pressing เป็นการ pressing แบบ aggressive ครับ pressing แบบดุดันนะครับ โค้ชคนนี้จะเก่งยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมในคลิปครับ
Full significance
เริ่มกันเลยครับ
consequences
อันนี้ผมมารีวิวแผน
roads outside the ground
ในโหมดออนไลน์ให้ดูนะครับเนี่ยครับกองหลังจะขึ้นมาตัดบอลสูงระดับนี้เลยครับ
bumper, the traffic has
กองหลังเราจะเป็นตำแหน่ง CB 3 คนเลยนะครับ
expectation is also
เหมือนเล่นกองกลาง 6 คนนะครับ ตอนนี้
these supporters who were
เนี่ยครับ กองหน้า
the block for their
หาตัวแข็งๆพิงบอลได้พักบอลดีสักตัวนะฮะเนี่ยกองหลังจะขึ้นมาสูงครับ
given the answers
แล้วจะคอยตัดบอลแบบนี้ครับ
needed to be that always looked inevitable.
เนี่ยครับกองหลังตัดอีกได้อีกแล้วครับ
Really well.
จังหวะตัดบอลจังหวะ เนี่ยครับ
Waiting for the first goal.
ชิงบอลทำได้ดีครับ เพราะว่ากองกลางเราเยอะมากครับ เราไม่กลัวเลยครับ ขึ้นเกมจากแดนกลาง ถ้าเราเจอทีมที่ขึ้นเกมจากแดนกลางไม่ต้องกลัวเลยครับ เนี่ยมันจะพลาดแบบลูกที่แบบว่ามาจากข้างๆอะไรเงี้ยมาจากด้านข้างเปิดมุมอะไรเงี้ยครับเพราะกองหลังเรามีแค่3ตัวครับ
Top margin
มันจะพลาดตรงนั้นครับ
I think
แต่ก็เอาคืนได้ครับ เนี่ยครับเปี้ยงเข้าไปเรียบร้อย ใครอยากรู้ว่าผมเล่นกองหน้าคือใครผมมีคลิปนะฮะเขาชื่อลูคัสอาราริโอนะฮะ
No changes at the
ไปดูในคลิปผมได้นะครับ ผมทำไว้ เนี่ยครับกองหลังกองกลางเราก็จะทำบอลชิ่งกันดีครับ เพราะว่า กองกลางเราเยอะครับ เหมือนมีกองกลาง6ตัวครับ เนี่ยฮะ กองหลัง3กองกลาง6กองหน้า1ฮะเนี่ยครับแผนนี้แผนของคนบ้าครับ เป็นไงครับบ้าพอไหมฮะหลัง3
And it's played forward,
เนี่ยครับ
back into the middle.
เป็นการทำบอลขึ้นมาจากแดนกลางครับ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
Dashing forward at pace.
นี่ครับกองกลางเราเยอะครับโอ้โหเยอะมาก เนี่ยครับกองหน้าเราพิงบอลได้แล้วพลิกนิดนึงแล้วใส่ด้วยซ้ายลูคัสอาราริโอครับโอ้โหเต็มข้อครับ นี่ในโหมดออนไลน์นะครับผม ผมลองเล่นโหมดออนไลน์หลายเกมนะ ครับค่อนข้างดีครับไม่เสมอก็
The goals, Peter. In this game,
ชนะครับยังไม่แพ้ครับ
he's always the number one contender, and he's done it.
แผนนี้ใช้ได้ครับเนี่ยครับจ่ายบอลให้กองหน้าโล่งๆแบบนี้ครับซัดด้วยขวาลูกนี้ไม่เข้าครับ
Still no clear winner.
นี่ครับกองกลางเราตัดบอลได้ดี
It's a very open game and an exciting one.
มากครับ ใครคิดจะสู้กับเราในแดนกลางนี่ยากครับ นี่ครับ
Game.
มาดูเกมถัดมาครับ มาดูข้อเสียกันบ้างครับนี่ครับลูกโยนแบบนี้ครับเป็นข้อเสียของเราเลยครับเนี่ยโยนแล้วโดนยิงง่ายๆแบบนี้เลยครับ กองหลัง3คนครับ ไม่มี
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your
ตัวแบ็คคอย ช่วยนะฮะ ก็เลยเล่นยากนิดนึงครับ
That was a good example.
แต่ถ้าพอเล่นเข้ามือแล้วผมว่ามันก็
Great very little chance.
ค่อนข้างโหดอยู่นะครับเอากองกลางมาช่วยวิ่งไล่ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ แหมลูกนี้ยิงพลาดไปครับ นี่ครับมาดูอีกจังหวะนึงครับนี่ครับใช้ความเร็วครับ แล้วเปิดเข้ามาตรงกลาง เรียบร้อยครับเควินเดอะบอย ชาร์จเข้าไปเต็มๆครับลูกนี้ ขอโชว์ท่าดีใจหน่อยนะฮะ แต่ในโหมดออนไลน์ไม่ควรโชว์ท่าดีใจเยอะครับเดี๋ยวโดนดีใจกลับแล้วเดี๋ยวจะน่าเสียครับ <laughs> นี่ครับอีกจังหวะหนึ่งครับลูคัสอาราดิโอปั่นด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยครับลูกนี้
His first in new colours.
โอ้โหต้องเช็ดรองเท้าให้เพื่อนเลยฮะจ่ายให้อย่างงามครับลูกนี้
They respond.
นี่ครับจังหวะ อันซูฟาติ จ่ายให้ กองเต้
Battles to win it back.
นี่ครับกองหลังเราขึ้นมาคอยตัดบอลอยู่ตลอดครับเห็นไหมหลังเรายืนสูงมากครับ เนี่ยครับกองกลางเราเยอะมากแล้วทำชิ่งทำอะไรได้อย่างสบายครับ นี่ครับแล้วซัดด้วยขวาลูคัสอาราลิโอครับไม่เข้าลูกนี้ นี่ครับได้บอลอีกแล้วครับ พลิกแล้วใส่ด้วยซ้ายเต็มข้อไม่เข้าครับลูกนี้ โอ้โหสุดยอดครับ กองหลังเราตัดบอลได้อีกแล้วครับจ่ายให้ดิแคนไลท์ตอกส้นให้ อาราลิโอไม่ถึงคูรูเซฟกี้ครับ เนี่ยครับกองกลางเราไล่ตัดบอลได้ดีครับ วิธีการแก้จุดอ่อนของแผนนี้ก็คือหากองกลางตัวที่วิ่งได้เยอะๆครับอย่างในแผนนี้ผมใช้ดิแคนไลท์ แล้วก็กองเต้แล้วก็แฟรงกี้ดียองนะฮะ เนี่ยครับ เป็นกองกลางที่ไล่บอลได้ดีครับช่วยกันได้ดีครับ จังหวะนี้จ่ายบอลให้เพื่อนแต่แม่คูรูเซฟกี้ไปไม่ถึงครับ ฟันได้ขึ้นมาตัดบอลอีกแล้วครับ จะให้ดิแคนไลท์ ไม่ถึงครับ นี่ครับตัดบอลได้อีกแล้วครับ กองเต้ จะให้ แล้วคูรูเซฟกี้ซัดด้วยซ้ายแบบนี้ เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับโอ้โห อย่างแรงครับลูกนี้ 3-0 เข้าไปแล้วครับ หากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Back of the net! Comfort, yet more comfort, easing.